มะละกอพันธุ์ดำเนินแถบดำ เพาะไว้ก่อนให้มันออกรากก่อนให้แช่น้ำไว้หนึ่งคืน ก่อนมันเอามาลงในถุง ก่อนมาลงในถุง ออกรากแล้วก็มาลงถุง ใส่ถุง
ตัวกันหลาย
ใส่ถุงดำโอ้มันติดกัน รากมันยาวเกินไป <laughs> เอาให้มันทิ้งให้รากมันยาวเกินไปแล้วก็ให้รากมันไม่ยาวรากมันยาวอาทิตย์สองอาทิตย์นะรากมันเลยยาวนะแล้วอาทิตย์หนึ่งแต่พอดีไม่ยาวไม้กิ้มแล้วก็ลง
บ่ได้
ถามว่าไม้กิ้มวะ
หากหากกลาง
อ่า
ไม่บ่ได้
กิ้มแล้วก็เหน็บรากมันลง เกิดดี เกิดดีเอาแช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็มาห่อผ้าแล้วก็เอามาใส่ถุงปลูก เกิดดี เกิดดี เกิดดีใส่ถุงห่อใส่ผ้า แล้วก็มาใส่ถุงปลูก โอ้ รากมันยาว รากมันยาวไป
มีดไหมมีดมีด
<laughs> เริ่มมีตัดราก อันเดียวไปข้างในผ้า โอ้ เกิดดีเนาะ เกิดทุกเม็ดเลยเนาะ เกิดทุกเม็ดเลยเนาะหากยาว หากมันยาว ยาวเกินไปปลูกมะละกอดำเนินแถบดำพันธุ์ดำเนินแถบดำ เกิดดีทุกเม็ดเลยใส่ถุงลองไปปลูกลงสวนมาดูต้นฝรั่งก่อนอันนี้ต้นฝรั่งกำลังงามต้นฝรั่งพันธุ์กิมจูมา ก็จะไปลงดินปลูกแล้ว สั่งพันธุ์มาร้อยกว่าต้น มีมะม่วงด้วย นี่กำลังเพาะมะละกอเพาะเอง มะพร้าวน้ำหอม ต้นเตี้ย ตัวนี้ซื้อสั่งพันธุ์มา มะละกอเพาะเอง มีพุทราด้วย มะม่วงพันสามรส สั่งพันธุ์มาปลูก มะละกอเพาะเองเลยพี่นะเออ คลิปทำสวนคลิปทำสวนสมศักดิ์ฟาร์ม Channel กดกดไลค์กดแชร์แน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตามเด้อพี่น้องเราจะได้ติดตามมากก็ติดตามต่อไปเด้อจ้า จะมีคลิปทำสวน แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ นั่นแหละจ้า จะฝากมาลงมาซ้ำกำลังมะละกอเพาะเอง ฝรั่งกิมจูก็งามงาม ปลูก เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ไปลงปลูกที่ทุ่งนา ใส่ถุงใส่ถัง เราจะทำต่อยังไม่เสร็จ ทำคลิปทำสวนทำกบทำปลา ปลูกปลา แบบนี้ตัวนี้เด้อจ้าลงคลิปเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า